ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 8 เดือนเมษายน 2567 นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับตรงกับแรม 15 ค่ำคือเก่านะครับเนาะ เดือน 4 ครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ รู้สึกว่าอากาศก็ร้อนนะครับเนาะ อยู่ทั้งหมดร้อน ร้อนอยู่ทางนี้บ่เนาะครับเนาะ อยู่ทางบ้านแอดร้อนแบบนี้ครับตอนนี้ เอา มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ สามารถนำไปพิจารณากันได้คือเก่านะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานก็ตัววิ่งตัวรูดก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แต่ว่าตัวตรงก็ยังเข้าอยู่นะครับ ไปทาง 7887 นะ เมื่อวานเป็นตัวเด่นของแอดนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาตามกันเบิ่งครับว่าจะได้ตัวใด ก่อนที่เบิ่งคือเก่านะครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นำนะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้ครับ ตัววิ่งตัวรูดครับ ให้ไปทาง 8 เด้อครับเด้อ วิ่งรูด 8 ครับ ซื้อหยังก็ได้ครับ ขอให้ติด 8 ไว้นำนะครับเนาะ ส่วน 2 ตัวจับคู่ออกมาให้มื้อนี้ก็ได้แก่ 86 เด้อครับเด้อ 86 43 ครับ 43 44 ครับ 29 ครับ 29 78 ครับ 78 แล้วก็ 88 นะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวให้ไปทาง 286 นะครับ 286 กับ 278 นะครับ 278 ครับเนาะ เอาตัวเด่นตัวเด็ดนะครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ให้ไปทาง 86 นะครับเด้อ 86 แล้วก็ 44 นะครับ แล้วก็ 78 นะครับ เอา 78 ว่ามันจะมาอีกบ่มื้อนี้เนาะ ครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวให้ไปทาง 286 ครับ 286 เนาะ เอา มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานคือเก่านะครับ เอา มื้อนี้ก็บ่ค่อยสำบายปานใดนะครับเนาะ เอา เว้าหลายบ่ได้ครับผม มื้อนี้โชคๆ หมานเด้อครับ ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งน้อยทั้งลาวครับ ยาวๆ ครับ ลุ้นกันแต่ 4 โมงครึ่งฮอด 2 ทุ่มครึ่งพุ้นนะครับ มื้อนี้เนาะ ท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ